สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์บ้านเกิดเมืองนอนนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสิริอัญญา วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคอลัมน์นี้จะเขียนลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ยังคงอยู่กับเรื่องราวของการปฏิวัติสี แต่วันนี้เนี่ยจะไปดูกันหน่อยว่าประเทศอื่นๆในโลกใบนี้เนี่ยนะครับ เวลามีปฏิวัติสีเกิดขึ้นเนี่ยเขาใช้วิธีการอย่างไรในการที่จะปราบปรามการปฏิวัติสีที่ว่านี้ หัวข้อที่ให้ไว้คือดูเขาปราบ การปฏิวัติสี เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สิริอัญญาบอกว่า ถึงแม้ว่าการปฏิวัติสีเนี่ย จะเป็นการปฏิบัติการสงครามชนิดหนึ่งซึ่งมีลักษณะกึ่งการเมืองกึ่งสงคราม ที่ชาติมหาอำนาจนักล่าอาณานิคมกระทำต่อประเทศอื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จตลอดมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับแต่ใช่ว่า มันจะเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะสยบไม่ได้ไม่ใช่นะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปราบปรามไม่ได้ก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน คือมันเป็นกฎธรรมชาตินะครับของสรรพสิ่งที่เมื่อผูกได้เนี่ยมันก็ต้องแก้ได้สิครับ มีบุกได้ก็โดนตอบโต้ได้เหมือนกันครับมีปฏิวัติสีก็มีการปราบปรามปฏิวัติสีได้เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้มีการหยิบยกเอาเรื่องของกระบวนการในการรบในการปฏิวัติสีแล้วก็กระบวนการในการรบในการต่อต้านการปราบปรามการปฏิวัติสีมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นแบบอย่างการปฏิวัติสีที่ ประสบความสำเร็จมาแล้วจึงจำเป็นอยู่ดีแหละครับที่จะต้องแสดงถึงการปราบปรามการสยบการปฏิวัติสีที่ปรากฏให้เห็นแล้วในโลกใบนี้นะครับ ลองไปดูประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆอย่างเช่นจีนกับรัสเซียรวมทั้งอิหร่าน ทั้งสามประเทศเนี่ยปราบปรามการปฏิวัติสีสำเร็จมาแล้วทั้งสิ้นแหละครับ หรือไม่ก็ประเทศขนาดกลางและก็ขนาดเล็กอย่างเวเนซุเอลาอย่างเมียนมาอย่างอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์ ล้วนแล้วแต่เคยประสบความสำเร็จในการปราบปรามการปฏิวัติสีมาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งควรจะเป็นบทเรียนสำหรับประเทศไทยเราซึ่งเป็นประเทศที่ขนาดเล็กนะครับจะได้พิจารณาจะได้ศึกษาว่าการปราบปราม หรือว่าการสยบการปฏิวัติสีเนี่ยเขาทำกันยังไง คุณผู้ฟังที่รักครับลักษณะสำคัญที่เป็นลักษณะร่วมของการปราบปรามการปฏิวัติสีเนี่ยนะครับ ก็คือฝ่ายต่อต้านการปฏิวัติสีเนี่ยจะต้องก่อตั้ง หรือว่ามีพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ในทางสากลที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือ โดยเฉพาะการต้านกระแสข่าวที่มีการปลุกระดมการปฏิวัติสีซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็น ปฏิบัติการแนวรบสื่อมวลชนระหว่างประเทศเพื่อสยบการสร้างกระแสเท็จที่มุ่งจะเพิ่ม ความไม่สงบในประเทศเป้าหมายนะครับ ซึ่งทุกประเทศนั่นแหละครับที่มีการปราบการปฏิวัติสีสำเร็จเนี่ยก็จะใช้กระบวนรบเหล่านี้ แล้วก็ใช้กลยุทธ์เหล่านี้เหมือนกันทั้งหมด ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เอาละแม้ว่ายามนี้อาจจะโดดเดี่ยวเดียวดายมิตรก็หายศัตรูก็เพิ่มความไม่ไว้วางใจของประเทศเพื่อนบ้านก็ขยายตัวไปโดยรอบประเทศ เราอาจจะจำเป็นจะต้องเร่งรีบก่อตั้งพันธมิตรในทางสากลขึ้นมาเพื่อช่วยสนับสนุนช่วยเหลือในยามจำเป็นให้ทันท่วงทีนะครับ แต่ว่าปมเงื่อนสำคัญในการปราบปรามการปฏิวัติสีเนี่ยก็คือการจับกุมการปราบปรามหัวหน้า คนที่ควบคุมสั่งการการปฏิวัติสีซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างประเทศ ที่อาจจะจำแลงแปลงตัวลงมาในรูปแบบของการเป็นผู้สื่อข่าว การเป็นนักการทูต การเป็นนักสิทธิมนุษยชนแม้กระทั่งการเปิดเผย โดยตรงดังเช่นนักการทูตบางกลุ่มจากยุโรปนะครับนี่เป็นกลยุทธ์การตัดหัวตัวสั่งการให้ขาดโดยเร็วที่สุด เมื่อการบัญชาการสั่งการถูกทำลายลงไปแล้วเนี่ยนะครับขบวนการรบทั้งหมดในการปฏิวัติสีก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า ระส่ำระสายแตกฮือกันขึ้นมา อย่างในประเทศอิหร่าน ในประเทศรัสเซียแล้วก็ในประเทศจีนเนี่ยนะครับทั้งสามประเทศนี้เขาใช้กระบวนการนี้แหละครับเป็นหลัก ทันทีที่มีการเคลื่อนไหว ปฏิวัติสีขึ้นมาหน่วยงานความมั่นคงพิเศษที่มีการจัดตั้งขึ้นแล้วแล้วก็มีภารกิจเฉพาะเนี่ย ก็จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์ตั้งแต่เริ่มก่อตัวมีการตรวจสอบตัวบัญชาการควบคุมสถานการณ์ต่างชาติหรือว่าสมุนหรือบริวารต่างชาติที่ทำหน้าที่ในการกำกับควบคุมสั่งการขบวนการปฏิวัติสีให้ขับเคลื่อนไหวหรือว่าให้หยุดเคลื่อนไหวในฉับพลันตัดหัวเลยครับตัดหัวที่สั่งการกองบัญชาการนั่นแหละครับตัดให้ขาดในพริบตาเลย เสร็จแล้วก็ยึดเครื่องมือยึดอุปกรณ์การสื่อสารทั้งหมดเอามาตรวจสอบ แล้วก็จะพบข้อมูลในการควบคุมสั่งการและการรับคำสั่งจากต่างประเทศตลอดจนบรรดาหัวโจกทั้งหลายในประเทศที่รับคำสั่งไปปฏิบัติการอีกต่อหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปยำเกรงเรื่องของการทักท้วง หรือว่าการประท้วงหรือว่าการกดดันจากต่างประเทศหรอกครับ เพราะว่ามีมิตรประเทศเนี่ยคอยคะคานเอาไว้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับที่สำคัญก็คือมีประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยร่วมกันต้าน และพร้อมที่จะรุมเหยียบบรรดาไส้ศึกจำแลงดังกล่าวอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับเขาก็จะทำการจับกุมบรรดา หัวหน้าสายหัวโจกต่างๆที่ทรยศชาติที่ขายชาติที่ยอมตัวเป็นขี้ข้าต่างชาติ ที่ทำหน้าที่ประสานมวลชนภายในประเทศในการระดมในการเคลื่อนไหว และก็ในการปฏิบัติการต่างๆอย่างรวดเร็วทันท่วงที แล้วก็นำตัวเนี่ยไปควบคุมในสถานควบคุมพิเศษเพื่อตรวจสอบเพื่อสอบสวนหาคนที่อยู่เบื้องหลัง ท่อน้ำเลี้ยงและก็เครือข่ายโดยเร็วที่สุดนะครับ และในขณะเดียวกันครับเขาก็จะรีบเข้าไปทำการควบคุมจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลังในลักษณะ ที่ทำหน้าที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงคอยส่งเสบียงกลางสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถขยายเสียงเครื่องขยายเสียงศูนย์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการประมวลความเคลื่อนไหวแล้วก็สั่งการแล้วยึดมาตรวจสอบโดยพลันเพื่อขยายผลต่อไป ในสถานการณ์ที่การปฏิวัติสีก่อตัวขึ้นเนี่ยนะครับ อาจจะมีความเสี่ยงกับการถูกก่อวินาศกรรม ซึ่งแน่นอนละครับ การก่อวินาศกรรมจะต้องใช้ระเบิด หรือไม่ก็ไฟ หรือไม่ก็เพลิงไหม้เป็นอุปกรณ์สำคัญเพื่อสร้างความตื่นตระหนกตกใจตามวิสัยของสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละครับที่ย่อมตระหนกตกใจที่ได้ยินเสียงระเบิดหรือว่าควันไฟเกิดขึ้น หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเขาจะรีบเข้าไปควบคุมสถานที่มีการประสานกับมวลชนจัดตั้งเข้าไปจับกุมหน่วยวินาศกรรมทั้งหลายให้ทันท่วงที เพื่อการนี้ อาจจะจำเป็นต้องปิดเส้นทางในการล่าถอยหรือไม่ก็หลบหนีแล้วก็ดักจับกุมในจุดอันเป็นที่หมายหรือว่าจุดที่อาจจะใช้เป็นที่หลบซ่อนชั่วคราวก็ได้ หลังจากนั้นครับจะต้องทำการยึดหรือว่าอายัดเงินของนักธุรกิจทรยศชาติหรือกลุ่มผู้ฟอกเงินที่ให้การสนับสนุนทางการเงินกับขบวนการปฏิวัติสี ต้องทำอย่างรวดเร็วทำอย่างฉับพลันตัดท่อน้ำเลี้ยงให้ขาดยึดอุปกรณ์การเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วรีบดำเนินคดีต่อศาลให้เร็วที่สุดนะครับ อีกมุมหนึ่งสื่อมวลชนของรัฐแล้วก็ระบบสารสนเทศ จัดตั้งทั้งหลายเนี่ย จะต้องประสานและขึ้นกับสื่อของรัฐที่ได้รับการจัดตั้งให้เป็นศูนย์ประสานงานด้านข่าวสารกับประชาชน สามารถที่จะรายงานข่าวสารได้อย่างฉับไวรายงานได้อย่างทันท่วงทีเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจในสถานการณ์ และเห็นถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น เห็นถึงขบวนการทรยศชาติเห็นถึงขบวนการขายชาติที่กำลังทำลายบ้านเมืองพร้อมกับเชิดชูสดุดีพลังมวลชนทุกหมู่เหล่าที่เข้าร่วมในการต่อต้าน และถ้าหากว่ามีความจำเป็นนะครับก็อาจจะต้องมีการระดมมวลชนจัดตั้งเข้าไปขวางกั้นการเคลื่อนตัวของการปฏิวัติสีนั้นๆอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเวเนซุเอลา มีการระดมมวลชนเป็นจำนวนถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับเพื่อรับมือกับการเคลื่อนตัวของฝ่ายปฏิวัติสีซึ่งมีจำนวนคนอยู่ประมาณ ห้าแสนคนแล้วก็ประสบผลสำเร็จอย่างงดงามเลยทีเดียว หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ ที่ประเทศอิหร่าน มีการระดมมวลชนในขบวนการปฏิวัติอิสลามชุมนุมเดินขบวนใหญ่ทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการของรัฐในการกวาดล้างเหล่าศัตรูที่กำลังก่อความวุ่นวายขึ้นในประเทศของเขา การปฏิบัติการทั้งหลายเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับ ว่าจะต้องปฏิบัติการเป็นแบบอย่างเดียวกันไม่ใช่นะครับแต่มันขึ้นอยู่กับความร้ายแรงและก็ความหนักความเบาของขบวนการปฏิวัติสีในจุดๆนั้นโดยเฉพาะบรรดาลิ่วล้อบริวารหรือว่าต่างชาติจำแลงที่แฝงตัวมาในรูปแบบใดก็ตาม จำเป็นจะต้องใช้ความเฉียบขาดควบคุมปราบปรามอย่างรวดเร็วที่สุด ไม่ต้องฟังเสียงหรือว่าแรงกดดันใดๆจากนายทาสของคนเหล่านั้นแล้วครับ สำหรับนายทุนหรือว่าบรรดาท่อน้ำเลี้ยงทั้งหลายที่ให้การสนับสนุนเป็นตัวเงินก็ดี เป็นตัวอุปกรณ์อาหารการกินก็ดีเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ก็ดี ก็ต้องใช้ปฏิบัติการในระดับที่อ่อนตัวลงไปเล็กน้อย เพราะอย่างไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นคนในชาติเดียวกันเป้าหมายปฏิบัติการก็เพื่อให้ถอนตัวและต้องรับโทษทัณฑ์ตามควรแก่โทษานุโทษโดยไม่จำเป็นจะต้องไปยำเกรงต่อระบบอุปถัมภ์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าจำเป็นก็ต้องยึดทรัพย์นะครับ ถ้าจำเป็นก็ต้องอายัดทรัพย์นะครับหรือไม่ก็ปิดกิจการที่ใช้เป็นฐานที่ตั้งหรือว่าอ้างยี่ในลักษณะซ่องโจรพร้อมๆกับการทำความเข้าใจกับหมู่ญาติพี่น้องและก็มวลมิตรให้เห็นถึงอาชญากรรมที่กระทำการร้ายแรงต่อชาติบ้านเมือง ในขณะเดียวกันครับในยามที่สถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยนะครับกลุ่มผู้สนับสนุนรายใหญ่ดังกล่าวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นนายทุนหรือว่าปัญญาชนจอมปลอม คนกลุ่มนี้อาจจะเกิดความหวาดกลัวหรือไม่ก็เปลี่ยนสีแปลธาตุทรยศพวกเดียวกันเองด้วยซ้ำไปเพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้เอาตัวรอดไงครับ กรณีแบบนี้เนี่ยต้องใช้ท่าทีในการให้อภัยให้เกียรติกันแล้วก็ใช้ประโยชน์เพื่อทำลายการปฏิวัติสีอย่างเต็มที่ ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายที่ฝักใฝ่เอาใจเข้าข้างหรือว่าร่วมปฏิบัติการในการปฏิวัติสีเนี่ยนะครับ คนเหล่านี้ต้องถูกจัดการ อย่างเด็ดขาดนะครับ ต้องให้พ้นไปจากตำแหน่งหน้าที่ทันทีเพื่อทำการสอบสวนตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมอย่างทันท่วงที ใครก็ตามที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วไปสนับสนุนการใช้กำลัง แล้วไปสนับสนุนการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์หรือสนับสนุนเรื่องข่าวสารของทางราชการเนี่ยคนเหล่านี้ จะต้องถูกลงโทษสถานหนักครับ ถ้าหากว่ามีการประกาศกฎอัยการศึกก็ต้องใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกนั่นแหละเข้าไปจัดการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบไป คุณผู้ฟังที่รักครับเหล่านี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็เห็นผลสำเร็จมาแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องเตรียมการจัดวางโดยสอดคล้องกับสถานการณ์และภารกิจในประเทศให้ทันท่วงทีด้วยนะครับ